คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้ชื่นชมความน่ารักของสาวลาว เพื่อให้น้องๆได้เป็นที่รู้จักและมีคนติดตามมากขึ้น ทุกคลิปที่นำมาเปิดวาร์ปได้รับความยินยอมจากเจ้าของแล้วทั้งนั้น ไม่มีเจตนาในการคุกคามและทำการค้ามนุษย์หรือกระทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผม วันนี้พบกันอีกแล้วกับผม Kie The Sky Channel ครับผมฮะเพื่อนๆฮะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแห่งการเปิดวาร์ปสาวลาวนะฮะถือว่าเป็นช่องหนึ่งเดียวในดินแดนแห่งสปปลาว หรือว่าในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะฮะที่มีการนำเอาสาวลาวออกมาเปิดวาร์ปแล้วก็ได้เล่าข้อมูลเล่าประวัติย่อๆของน้องๆแต่ละคนให้เพื่อนๆได้รับทราบข้อมูลกันคร่าวๆนะฮะเพื่อเป็นช่องทางในการติดตามนะฮะก็ถือว่าเป็นการเปิดวาร์ปที่ค่อนข้างจะตอนนี้นะฮะหายากพอสมควรนะฮะที่จะหาน้องๆมาเปิดวาร์ปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะผมก็เริ่มมีความขี้เกียจบ้างเหมือนกันนะฮะเพราะว่าไปหาแล้วแต่ก็ติดต่อไปก็ยากนะฮะก็เลยพักๆบ้างก็ดีเหมือนกันนะเพื่อนๆให้ได้รีแลกซ์บ้างนะฮะก็ตอนนี้ EP ที่ผมทำคลิปเปิดวาร์ปมาก็จะ100 EP แล้วนะฮะหรือว่าจะเป็นอาถรรพ์ก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมเคยบอกไว้ว่าประมาณ100 EP นี่แหละผมจะลองทำดูแค่นี้นะครับแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าอาจจะได้ทำต่อเป็นซีซั่น2ของปีหน้าเลยก็ได้นะครับก็ต้องดูกันอีกทีนึงนะฮะความเหมาะสมแล้วก็ว่าจะหาน้องๆได้ไหมนะครับผมโอเคฮะคลิปนี้ EP นี้ผมได้สาวน้อยที่มีความน่ารักอีกคนหนึ่งเลยนะครับน้องคนนั้นก็คือน้องปูเป้นะครับชื่อจริงชื่อพัศลีนามสกุลพรหมจันทร์นะฮะน้องปูเป้เป็นสาวน้อยอายุ18ปีนะฮะแต่ว่าเรียนอยู่ปี2แล้วฮะเพื่อนๆซึ่งน้องเรียนไวมากๆเลยเรียนอยู่ปี2เรียนการธนาคารอยู่ที่แขวงเวียงจันทร์ด้วยนะครับน้องปูเป้สูง155เซนติเมตรนะฮะน้ำหนัก43กิโลกรัมนะครับเพื่อนๆเป็นหญิงสาวที่มีความน่ารักความสดใสอีกคนหนึ่งเลยถือว่าเป็นคนที่ผิวพรรณวรรณะดูดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ <coughs> แล้วก็น้องเป็นคนที่บุคลิกรูปร่างตัวเล็กน่ารักเลยแหละนะฮะก็น่าติดตามอีกคนหนึ่งฮะภูมิลำเนาบ้านเกิดน้องปูเป้อยู่ที่แขวงบ่อแก้วนะฮะเป็นคนชนเผ่าลื้อครับเพื่อนๆนะซึ่งสาวชนเผ่าลื้อผมก็พอมีจะมาเปิดวาร์ปบ้างแล้วนะฮะก่อนๆนี้ก็เพื่อนๆก็ไปไล่ดูได้นะฮะโอเคฮะเพื่อนๆฮะสำหรับคลิปนี้ก็ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปรับชมบรรดารูปภาพของน้องปูเป้กันเลยว่าจะมีความน่ารักแค่ไหนไปรับชมกันเลยครับ โอเค ครับผม คลิปเปิดวาร์ปสาวลาวของ Kie The Sky นะฮะ EP นี้ก็ถือว่าเป็นอีก EP หนึ่งที่เป็นสาวน้อยที่มีความน่ารักความสดใส ให้เพื่อนๆได้รับชมนะฮะ ในรูปภาพของน้องปูเป้เองก็จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ให้เราได้เห็นบ้างนะฮะ มีผ้าซิ่นผ้าไหม ใส่ผ้าซิ่นนุ่งผ้าไหมใส่ผ้าเบี่ยงให้เราได้เห็นได้ชื่นชม แล้วก็อาจจะมีการไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ให้ได้เห็นบรรยากาศกันบ้างนะฮะ แปลกใจอยู่อย่างหนึ่งฮะน้องเคยมาเที่ยวประเทศไทยด้วยนะฮะ ซึ่งผมได้ดูรูปที่น้องไปเที่ยวก็เออ นี่ประเทศไทยนี่หว่านะฮะเพื่อนๆนะถือว่าน้องได้มาเปิดหูเปิดตาที่ประเทศไทยบ้างแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้น้องปูเป้อีกคนนึงนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยก็แล้วกันน้องเรียนอยู่ปี 2 นะฮะ ก็ฝากให้ตั้งใจเรียนนะฮะเป็นกำลังใจให้ตั้งใจเรียนเรียนให้จบนะครับ แล้วก็จบออกมาก็จะได้มีงานทำมีสัมมาชีพที่ถูกต้องช่วยพ่อแม่ทำงานนะฮะน้องปูเป้ก็เป็นลูกสาวคนเดียวด้วยฮะ ซึ่งเป็นหัวแก้วหัวแหวนของพ่อของแม่ด้วยฮะตั้งใจเรียนนะครับผม แล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ Kie The Sky ด้วยนะครับ ก็รอดูกันเรื่อยๆนะฮะ FC ผมคิดว่าก็ยังมี FC ที่ชื่นชอบที่มีหัวใจเดียวกัน มีความรู้สึกชื่นชอบหลงใหลในวัฒนธรรมของประเทศลาวเหมือนกับผมนะฮะ ผมจะบอกอย่างนี้ฮะ การที่ผมมาทำคลิปเปิดวาร์ปสาวลาวเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมลืมดินแดนบ้านเกิดของตัวเอง ไม่ได้ช่วยสนับสนุนหรือว่าไม่รักประเทศบ้านเกิดนะฮะ แต่เพียงเพราะว่าในดินแดนของประเทศไทยเราก็จะหาเห็น หาเที่ยว หาดูหาชมได้ง่ายใกล้ตาเราอยู่แล้วนะฮะ ผมในสไตล์การทำคอนเทนต์ก็อยากนำเสนออะไรที่แปลกใหม่ที่ไม่เหมือนใครที่เป็นคอนเทนต์ที่มันแตกต่างที่ไม่ซ้ำใคร ที่คนอื่นเขาไม่ทำกันฮะ ก็ประมาณนี้ฮะเจตนาก็คืออยากให้คนได้เห็นความน่ารักความสดใสแล้วก็ได้รู้จักดินแดนแห่งสปป.ลาวมากขึ้นนะครับ ว่ายังมีความน่ารักความสดใสดินแดนแห่งนี้ยังมีมนต์เสน่ห์ยังมีมนต์ขลังยังมีความศิวิไลซ์ให้รับชมให้ติดตามกันอยู่ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้KieTheSky ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกคนนะขอบคุณทุกๆยอดวิวขอบคุณทุกๆยอดไลค์ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ติชมกันเข้ามานะฮะKieTheSky ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ